สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่าน ผู้ชมทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ธรรมชาติที่ทุ่งนาตรงที่ผมจะสร้างกระท่อมนะครับ มาพาไปดู นี่บรรยากาศ โอ้ย นี่ ตอนนี้ก็หญ้าเขียวขจีแล้วก็อันเนี้ย มีต้นกล้วยที่พ่อปลูกเนี่ย แล้วมีหญ้า แล้วก็มี ต้นตะไคร้แล้วก็ปาปลูกแตงโมด้วยเนี่ยปลูกแตงโม นี่แตงโม แต่ไม่รู้จะโตเปล่าแตงโมผมปลูกเนี่ยแตงโม นี่แต่ต้นแตงโม ประมาณ10 กว่าต้นนะฮะ10 กว่าต้นต้นแตงโม <laughs> นี่ ปลูกต้นแตงโม แล้วก็มีฟักข้าวเดี๋ยวปาพาทุกคนไปดูฟักข้าวนะฮะเนี่ยฟักข้าวตรงนี้ บริเวณ <laughs> นี่ให้ดูรอบๆบรรยากาศ ธรรมชาติมากๆครับผมทุ่งนา อันนี้เป็นถนนนะถ้าใครอยากมาหาเปาตอนทำเสร็จเนี่ยถนนมาเลยครับเนี่ยถนน แล้วฝั่งนู้น ก็เป็น ตรงที่ผมไลฟ์สดฝั่งนั้นแหละ ฝั่งนั้นแล้วก็มีตรงที่เล่นน้ำฝั่งนี้ <laughs> มาบรรยากาศเช้าๆเนี่ยชาวบ้านมาทุ่งนาขี่รถไถทุ่งนา มาพาไปดูบรรยากาศชมบรรยากาศเช้าๆ แต่แดดแรงนะแดดแรงมากๆเลย มาพาไปชม บรรยากาศ ข้างๆนี่เป็นสระน้ำเล็กๆ ตอนนี้ข้าวเนี่ยข้าวที่พ่อของผมปลูกตอนนี้ก็เริ่มเขียวขจีครับผมเพราะว่าฝนตกทุกวันเลย ต้นหญ้าตะไคร้ด้วย ตอนนี้ดินยังไม่แน่นนะฮะเนี่ยพาไปดู ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นเนี่ยเขาเรียกผลอะไรไม่รู้ผู้ชม ผมจะเก็บเลยมีลูกเดียวอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ยสุกแล้วมั้ง นี่ ครับผม <laughs> เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวพา ทุกคนชิม <laughs> นี่ บริเวณ นี่ เป็นไม่รู้เป็นเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ทราบอ่ะผู้ชมน้ำเต้าหรือฟักข้าวไม่รู้อ่ะ ผมจะลองแกะดูว่ากินได้ไหม <laughs> ไม่มีมีดด้วยไม่มีนี่ ธรรมชาติเลย แกะไม่ได้ ผมลืมเอา อ๋อ อ๋อ อ๋อกลิ่นเหมือนแตงกวาเลยเขาเรียกแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะผู้ชม เนี่ย แต่รสชาติแบบหอมมันแตงกวามากๆเลยแต่เป็นสีอย่างเงี้ย เนี่ย มาเราจะชิมดู <laughs> เป็นผักหรือผลไม้เนี่ยที่ เกิดที่ตรงนี้ครั้งแรก <laughs> ลูกแรกชิมดู <laughs> แตงกวาแต่เป็นแบบเนี้ย ไม่หวาน หอมกลิ่นแตงกวา นุ่ม จะเอาไปให้พ่อกับแม่ชิมที่บ้านบ้าง หอมมากๆเลย งั้นวันนี้เปา พาทุกคนมาชมบรรยากาศตรงที่ผมจะสร้างกระท่อมนะฮะรอเวลา ขอบคุณนะฮะเปาขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณผู้ติดตามทุกคนขอบคุณ FC ทุกคนผู้ชมทุกคนขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ